ยินดีต้อนรับสู่ PISA Gamification Learning for Running โดยครูทินกร ทอนสาเกต ซึ่งเป็นเกมที่สร้างด้วยแพลตฟอร์ม Quizizz โดยนำความฉลาดรู้ทั้ง สาม ด้าน มาสร้างเป็นเกมตอบคำถามเพื่อเข้าสู่เส้นชัย โดยใช้โหมดยอดฝีมือ เลือกทีมภูเขาไฟฟูจิ มาเป็นทีมในการแข่งขัน พร้อมแสดง คิว อาร์ Code เพื่อให้นักเรียนเข้ามาร่วมแข่งขัน เมื่อนักเรียนสแกนเข้ามาจะสามารถตั้งชื่อและเลือกตัวละครของนักเรียนได้ โดยจะมีคำถามตามแนวทาง PISA ถ้านักเรียนตอบถูกจะได้รับแต้มสำหรับเดินเข้าสู่เส้นชัย โดยในแต่ละข้อจะมีคำอธิบายเพิ่มเติมสำหรับคำตอบให้แก่นักเรียน ในระหว่างทางจะมีภารกิจพิเศษให้นักเรียนได้เล่นเพื่อได้รับตัวช่วยและคะแนนพิเศษในการตอบคำถาม โดยผู้ที่ได้รับแต้มมากที่สุดและเข้าเส้นชัยเร็วที่สุดจะเป็นผู้ชนะในการแข่งขัน โดยครูสามารถดูคำตอบของนักเรียนและสามารถส่ง feedback ให้แก่นักเรียนเป็นรายบุคคลได้ โดยมีการนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาเพิ่มเติม ที่มีการจัดการเรียนการสอนตามแนวทาง PISA ซึ่งได้รับผลการตอบรับจากนักเรียนเป็นอย่างดี โดยมีข้อสอบที่มีความหลากหลาย เช่น เลือกตอบ ตอบสั้น และแบบอธิบายที่มีระบบ เอ ไอ ในการตรวจคำตอบ ทำให้นักเรียนได้รับความรู้ ความสนุก และสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ให้แก่นักเรียน และมีการใช้โหมดมอบหมายงาน ทำให้นักเรียนสามารถเข้าเรียนได้ตลอดเวลา ซึ่งสอดคล้องกับนโยบาย Anywhere Anytime เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา ของกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีการถ่ายทอดและเผยแพร่ให้กับผู้ที่สนใจทั้งในเขตพื้นที่เดียวกันและต่างเขตพื้นที่ และเราจะพัฒนานวัตกรรมเพื่อลูกๆนักเรียนของเราต่อไป